ไปหากระโดด
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้า <laughs> วันนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้องจะมาหาอยู่ไอ้น้องหมู่บ้านเป็นอยู่หมู่บ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้องเป็นเป็นน้องประจำหมู่บ้านนะคะแต่สมัยตะกี้ มันเป็นเหล้าเห็ดดิค่ะพี่น้องมันเป็นเหล้าเห็ดบัดที่นี่ สมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปนะพี่น้องเนาะยุคสมัยเปลี่ยนไป ความเจริญก้าวหน้ามันก็เกิดขึ้นเขาเจ้าก็ขุดลอกคอกน้องป่าใหม่ก็หายไปเมิดเนาะค่ะแต่ก็สิมาลองหาน้ำคู่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องตะกี้มันก็เป็นป่าเห็ดเนาะค่ะเขาเจ้ามาหาเขาเจ้าก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องแต่มันก็ว่ามีหมองหาหลายแต่ก็มาหาเลาะเบิงเพื่อได้ไปป้นไปเจ้าเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้บ่มีคนพาไปอำเภออื่นพี่น้องเลยมาหาเลาะเบิงอยู่บ้านเจ้าของ เฮ็ดยังลูก ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องหาอยู่หากินอีกค่ะบ่มีแนวเสียนหาเนาะพี่น้องก็เลยมาหาเบิ่งเห็ด
แม่ช่วยด้วย
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง น้องหมู่บ้านค่ะพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องแรงคักเลยค่ะปกติสมัย ปกติถ้าน้ำมันดีนะพี่น้องมันสิเต็มคู่น้องนี่เลยค่ะแต่นี่น้ำแห้งลงไปเบิดเลยค่ะนี่ซ้ำเข่านี่แหละค่ะซ้ำเข่าซ้ำขาแข็งแห้งคักแข็งแน่ เป็นน้องที่แจนมาเอาหัวบัวเลยนะคะน้องประจำหมู่บ้านนะพี่น้อง มีดอกบัวเต็มเลยดีค่ะแต่น้ำมันตื้น ดอกบัวเต็มเลยค่ะนะ แต่น้ำมันตื้นมันสายสั่นเนาะค่ะ ม่านหัวเข่าแม่นเหรอพี่น้อง แห้งแรงคักพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน นี่จะสิหาทั้งคู่น้องจังสี่ละค่ะนี่ น้ำขางคู่น้องไปจังสี่เนาะค่ะนี่ หาสองขางมันก็มีเห็ดเคยออกบรัวสิท่านเพิ่นหรือเปล่า <laughs> เจ้าของทำมาสวยคือเก่าค่าลูกค่าเต่ามันนี่ก็เอาน้องภูมิใจมานำว่ามีคนเอาให้ค่ะพอเพิ่นไปโคราชท่านมานะพี่น้องเนาะตาลูกมา เอาเถอะ ไหนสวัสดีครับก่อนไหนไหนหนูสวัสดีครับก่อนสิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หัวตะตื่น <laughs> มาอย่างลูก มาหาเห็ดเหรอ
มันจะตก
มาหาเห็ดเหรอเอาจับ พี่น้องอยากลูกอยากเต่าไปใส่กระตังหอบไปนั่ม มันมีคนเอาให้พี่น้องเอ้ยพอเพิ่นไปโคราชเพิ่นมาอยู่ หาเงินหาทองนะพี่น้องเนาะอยู่นี่ พี่น้องไปหาเบิ่งกันสิหานบ่สิได้เห็ดน้ำเพิ่นบ่ <laughs> พ่อได้ป่นได้เจ้าก็เอาเนาะค่ะ เมื่อวานเพิ่นไปหาเพิ่นก็ได้หลายหลายพี่น้อง ตะกี้สิเป็นปลาเห็ดพี่น้องเห็ดปวกเห็ดมีทุกแนวเห็ด สิได้เห็ดว่าเนาะเห็ดลูกก็ได้ <laughs> มีคนเอาให้พี่น้องเอ้ย โอ้ยลุกขึ้นดีๆ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งความแข็งแรง แรงค่ะอีหลีพี่น้องเอ้ยฝนตกก็ตกพ่อลิ่นลิ่น แปนมืด เบิ่งมองหากับบ่หลายดีค่ะนี่เบิ่งงานหน้าเขาก็ยังแดงอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะแรงคัก หาเบิ่งเฮ็ดน้ำกันพี่น้องหาน้ำค้างๆสิละค่ะนี่ จะสิรอดมีเหลือตาเพิ่นบ่บัว พี่น้อง นี่ก็ไข่ดอกนึงค่ะพี่ ดอกใหญ่ค่ะ แม่พี่น้อง <laughs> มาหาเห็ดอยู่บ้านค่ะมื้อนี้ โอ้ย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  แล้วก็ไข่ขาว ดอกใหญ่ เอามาให้ทำกันค่ะดอกแรกแหกมัน ดอกดอกหนึ่ง กำลังพ่น สองดอกหน่อยเคลียร์ไปเคลียร์มาไปโดนอุ้ยพี่น้องกำลังออกพี่เด้ พี่น้องกำลังออก นี่กำลังกำลังพ่นออกค่ะพวกนี้ ดอกน้อยๆพี่น้อง <laughs> สองดอกหนึ่งกำลังพ่น จะเห็ดก่อไข่ขาวเลยค่ะนี่ เอามันโหลดดอกหน่อย ก็กินได้อยู่นะพี่น้องนะนี่ <laughs> หาไปเรื่อยๆพี่น้องห้อยไผ่มาจิ้มเอาบุนี่ ใส่ดอกไงห้อยคนจิ้มเอาเห็ด
มันได้กระโดดมาหา
เห็ดกับไงบ่ท่านคนพี่น้องเอ้ยคนหาหลาย
คุณแจ๊ค
ไหนฝนตกอยู่นะ
มันมันใช้เชือกกลุ่ม
ไปเชื่อภูมิเลย ดอกหนึ่งกำลังพ่น เนี่ยเห็นแล้วนี่ เสร็จละโอ้ยนี่พี่น้องกำลังพ่น หากินได้สิละ
โอ้ยโอ้ย
กำลังผลดอกไงบ่หอดบ่ท่านเพิ่น คนเขาคนออกนะพี่น้องคนหาหลาย
นั่ง
เห็นเห็ดไหมเห็นเห็ดไหม หนูเห็นเห็ดไหม ฮะ
เป็นเหตุ
เห็นเห็ด <laughs> เอาถ่ายแม่อยู่หัน พี่น้องดอกนึงเคลียร์ไปเคลียร์มาหาพุดออกมา
นี่นี่นี่ไม่เห็น
หาเคลียร์สิเลยพี่น้อง แปลนสิแล้วก็หาเคลียร์
ไม่เห็นแล้วเหรอ
ได้เห็นแล้ว
มันเกลียไปหมดเหรอ
แม่เขี่ยไปมันก็เจอลูก นี่พี่น้องดอกหนึ่งค่ะดอกหนึ่งนี่กำลังพ่นออกมา เฮ้ยพี่น้องเห็นว่านี่ ดอกไงว่าท่านเพิ่นพี่น้อง ดอกดอกน้อย <laughs> กำลังได้ ดอกหนึ่งกำลังพ่น นี่ค่ะดอกหนึ่ง กำลังพ่นออกมาหน่อยๆสำเนียกินได้แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็ไง หาเคลียร์ไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องดอกนึง <laughs> พี่น้องเห็นว่าบัวกำลังผลนี่ค่ะ กำลังผลเดี๋ยว
แม่
ครับ
แม่
ครับ
เราแม่
กำลังผลออกมาค่ะ
แม่
ครับ
แม่
เออลูกก็ยากพี่น้องเอ้ย หนูก็มาดีๆสิลูกหนูจะร้องทำไม
มันจะโกง
มันไม่ตกหรอก นี่พี่น้องดอกหนึ่งเคลียร์ไปก่อน ไอ้น้องเห็นไหมเนาะ กำลังออกมา หาดอกไงบ่ท่านหมกพี่น้องคนพระหาแตะเสาเพิ่นมาไต่เอาเพิ่นก็ได้ก่อนเนาะค่ะ นี่พี่น้องดอกหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วดอกนี้เติบอยู่ค่ะ กำลังผุนออกมาเลย น้องเห็นบ่นี่ หาก็พอได้กินอยู่พี่น้องไม่ได้กินให้ก็ไข่ด้วยค่ะนี่ เคลียร์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พี่น้อง มีดอกนึงค่ะดอกนึง กำลังผุนออกมาพี่น้องนี่โอ้ยพี่น้องหวานหวานได้ดอกไง ดอกไงเนาะเพิ่น นี่พี่น้องหาอยู่น้ำบานก็พอได้ป่นได้เจียว ค่ะดอกนี้ ดอกไงดิค่ะนี่ ทั้งตุ่มงามๆเลย นี่ นี่พี่น้องดอกหนึ่งดอกหนึ่ง โอ้กำลังสีพี่น้องกำลังสิพ่นออกมาเคลียร์ไปเคลียร์มาก็ได้อีหลีค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ น้องกำลังพ่นออกมาเลย หลอดตาคนคนบ่เคลียร์เนาะค่ะเขาเจ้ามาไต่เขาเจ้าก็บ่เคลียร์ นี่ พี่น้องเห็น ต้นไม้บัง นี่ค่ะนี่ มันมากำลังออกมาเลยค่ะ ดีดองดี อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ภาพอาจจะสั้นจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเจนทั้งถือ ถือเองถ่ายเองนะคะว่ามีคนซอย
แล้ว
ฮะ
นู่น
อะไรลูก เห็ดอยู่ไหน
อืม
เออเดี๋ยวแม่ไปเอาเดี๋ยวแม่ไปเอา ลูกก็ถ่ายอยู่ข้างล่าง แม่ก็เคลียร์อยู่ อย่าไปจับเด้อนะแม่ไปเอา
ดอกไม้
ดอกไม้ไม่ใช่เห็ดเหรอ เนอมันคือดอกไม้เนี่ยเนี่ยอยากก็หาเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ไปสิละค่ะ พี่น้องออกมาก่อนพี่เฮ้ยพี่น้องได้ดอกบานเฮ้ยสองดอกสองดอกค่ะพวกนี้ หมานค่ะ ถือเองถ่ายเองนะพี่น้องภาพอาจสิสั้นโมนิ่งคือเพิ่นบ่ได้หักขาบ่ได้ตัดขา เพราะว่าทั้งถือกระตาถือเสียมถือกล่องเองเนาะค่ะ ได้ดอกไงอยู่หลอดตาเพิ่น หาเรื่อยๆค่ะ หาทางนี้แล้วแล้ว <laughs> จากสิไปหาฟังปุ่นค่ะที่นี่ อยากไปหาฟังปุ่นอีกจักน้อยเนาะพี่น้องเพื่อได้ตืมกัน
ตก
นี่ก็ได้ป่นแล้วพี่น้องเฮ็ดก็ไข่ร้ายแล้ว <laughs> กี่เฮ็ดก็ไข่หน่อย หาไปจังซี่มันไม่มีเราหาแล้วค่ะก็หาน้ำมูนี่แหละ เนาะย่างไปครับลูกหน่อยภูมิใจ ได้เห็ดเยอะไหม
เราเห็นเยอะ
หนูเจอสักดอกไหม
เจอสักดอก
เจอสักดอก พี่น้องเขาย่างไปฟังผุนค่ะบัดที่นี้
ย่าย่า ย่ามี
ได้ปนแล้ว <laughs> เพื่อว่าพี่น้องกดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะฟังนี้มีบ่ละภูมิใจหาเบิ่งกันนะแม่แม่ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่แม่ไปหาฟังนี้ก่อน เฮียแต่เฮียแต่ละพี่น้องลูกเสา อ่อนคัก ไม่เฮ็ดออกว่าบุทั้งนี่ คือบ่คือดอก ไปเราเดินไป
เราลงไปกลับบ้านกูน
อย่าเพิ่งกลับบ้านหาเห็ดก่อน
ไม่
บรรยากาศตอนเช้าอากาศดีๆแต่แห้งเอา ฮ้อน <laughs> น้องปกติมองนี่สิย่างว่าอะไรเลยค่ะนี่ มีแต่น้ำหงขึ้นเวทมันนี่มันแห้งมันแรงค่ะ <laughs> แห้งไปหมดน้ำมันมีเลยแห้งคัก พี่น้องไปฟังพุ่นก็เนาะค่ะเดี๋ยวจันทาให้เบิ้งพอเฮ็ดบ่บุ <laughs> เอาเพิ่นแป๊บนึง อ๋อพี่น้องไง กำลังออก กำลังแตกขี้ดินออกพี่น้อง เยอะฮะเป็นดอกง่ายได้หลายเลยค่ะนี่
แม่
นี่พี่น้องครับ
คุณจะเอาคุณ
นี่นะพี่น้อง
ไป
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง
อืม
นี่ กำลังแตกขี้ดินออก
อืม
เฮ้ยมันดอกง่ายเนาะค่ะมันดอกง่ายกับว่าท่านเพิ่นอีก
อืม
เออกำลังแตกออกพี่น้องนะ เอาเอาเอา เอาเอาไป เขาก็เอาขาไว้ยังสี่นะ นี่พี่น้องกำลังแตกออก เอ้ย มันอยู่เป็นแปลนนึงค่ะนี่ เนี่ยมันก็ใหญ่
อืม
มันห่อนเอา นี่ห้องอัน ลงที่แรกเลยค่ะเจ๊ไม่ได้หา นี่ดอกนี่สองดอก นี่เอาไปโหลดนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ พอสิลาวเดี๋ยวมันก็ใหญ่เนาะค่ะ
อืม
เนี่ยอยู่เป็นแปลนนี่ดอกหนึ่งหน่อยๆเอาไว้ เห็ดก็ไข่หน่อยแฮ่ ดอกตูมๆ อยู่เป็นแปดจังสิเดียวนี่ ยังมากกกันนี่กกผักกระเดา จะหาเคลียร์เบื้องต้นเนาะค่ะ เห็ดแดงสองดอก เห็ดหยังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเห็ดกอไคดอกหนึ่งค่ะ กำลังผลคนมาเห็น กำลังผลออกมา หาเรื่อยๆค่ะ โอ้พี่น้องมองห้อยเพิ่นเขี้ยว เขี้ยวเขี้ยวปวดเอาพี่น้องดอกน้อยดอกหนึ่งหลงตาเพิ่น เพิ่นบ่เห็น ขวดคักขวดแนวเนี่ยค่ะ ขาเนี่ยห้อยเพิ่นขวด ขา ขวดคักอีหลี พี่น้องกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวไปป้อนกลับบ้านไปป้อนเขาลูกกันพี่น้อง บ่มีเลยค่ะทางนี้ทางนี้ได้เฮ็ดดอกเดียว <laughs> สองดอก ได้ป่นได้เจ้าอยู่ค่ะว่าที่นี่ พี่น้องกลับบ้านพาลูกกลับบ้านไปป้อนเขาเกินสวยแล้ว ว่าสิไปหาอีกอยู่หมองหนึงทักเรา ก็ย่านลูกหิวข้าวนะพี่น้องเนาะพาลูกกลับบ้านก่อนยังสิไปไหม <laughs> แต่อยู่ข้างวะนี่ เห็ดกอไข่ล้วนๆพี่น้องในเห็ดแดงสองดอกนะมีแต่เห็ดกอไข่ตุ่มๆหน่อยๆมาหายำใดก็ได้ยำนั้นล่ะพี่น้องเพิ่นให้อยู่ให้กินอยู่ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้อง พาพี่น้องหาอยู่หากินตอนเช้า นี่แหละค่ะชีวิตลูกอีสานอยู่บ้านอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะก็มีหมองในหาอยู่หากินเนาะค่ะพี่น้องถ้าอยู่กรุงเทพ อยู่แต่ในห้องหมองหาอยู่หากินก็มีแต่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ใส่แต่เงิน อยู่บ้านเฮาก็ดีแนวนึงเนาะค่ะ <laughs> บ่ค่อยได้ใส่เงินพ่อหาอยู่หากินได้อยู่ค่ะพี่น้องนานี่เนาะค่ะ อันคลิปหน้าพอกันไหมเนาะค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบายภูมิใจหิวเขาไปลูก
พี่เขาแล้ว
ไหนไหนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่าภูมิใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
หิวข้าว
หิวข้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หันหน้ามาก่อนอย่าพึ่งฝากติดตามฝากกดติดตาม
ฝากติดตามบ๊ายบาย
ให้ภูมิใจในเด้อ
ไปเรื่อย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
หัดบอกอยู่ <laughs> แต่ก็ภาพบอกอีสานนี่พี่น้องเจนภาพภูมิใจบอกอีสานแต่ภูมิใจบอกไทยก็พอเพิ่นเนาะพอเป็นคนคนโคราชคนโคราชอันอยู่อำเภอเมืองเขาเจ้าก็บอกไทยเนาะค่ะเจนภาคอีสานบอกอีสานเพิ่นก็บอกไทยก็พอเพิ่น <laughs> บ๊ายบายค่ะพี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่เนาะค่ะ จุ๊บจุ๊บภูมิใจ <laughs> หิวข้าวแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ไป้าพี่น้องกลับบ้าน <laughs> ให้พี่น้องเมืองเฮ็ดเนาะค่ะนี่พี่น้องในป่น ในป่นใหญ่อยู่พี่น้องตำเส้นเจ้ากระแสบมีแต่เห็ดกอไข่อ่อยต่อยเลย หลายอยู่ค่ะแจนว่าสิไปหาอีกอยู่โอ้ทั้งสูงสูงทั้งเราเป็นเราเก้าคือกันค่ะเออค่าลูก <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปอีกเนาะค่ะโอ้พี่น้องทั้งเทิงพุ่นละไกลๆพุ่นพี่น้องขึ้นไปเทิงพุ่นมันเป็นเราเก่าสมัยหาเล็กน้อยครับ
มามี
ครับ นกก็ใส่หลบ
นู่น
ตะกี้ต้นย่างหลายหลายพี่น้องเลย
ไหน
เพิ่นก็ตัดไปหลายเนาะตัดนู้นมีแต่ต้นใหญ่แต่ละเสียดาย
ว้า
อู้อู้อะอะอีหยังภูมิใจ ไปพี่น้องกลับบ้านค่ะบ๊ายบายเด้อ
มี
หลายหลายพี่น้องบัวแดง เต็มเลย ป่าก็บ่มีดอกค่ะพี่น้องในป่า เพิ่นตึกกินเบิดนี่เพิ่นก็หามว่าให้ซ่อน แต่ว่ามีน้ำดอก <laughs> ให้ป่าว่างไข่พะนะ โอ้ยบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบายกลับบ้านแล้ว